สวัสดีครับ วันนี้ Channel T-LIVE-CODE เจอกันอีกครั้งนะครับ เนื้อหาของวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องตัว Storage นะครับ ในการจัดเก็บข้อมูลบนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมันมีการจัดเก็บวิธีไหนบ้างนะครับ ซึ่งสิ่งที่จะผมจะพูดในวันนี้ก็คือในเรื่องของการเก็บผ่าน Hard Disk นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีการจัดเก็บ Hard Disk เนี่ย ตอนนี้ก็จะมีอยู่สอง สองแบบนะครับ ก็คือตัว Hard Disk จานหมุนกับ Hard Disk ที่เป็น solid state นะครับ ทีนี้การใช้งานเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่การเชื่อมต่อแบบโดยตรงนะครับ แบบ direct attach นะครับ หรือเชื่อมต่อผ่าน network หรือจะเป็นการเชื่อมต่อผ่าน SAN นะครับ แล้วก็จะพูดถึงเรื่องของประเภท storage ที่แบ่งเป็น Block Storage File Storage แล้วก็ Object Storage นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ ก่อนเข้าไปชมก็ขอกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel T-LIVE-CODE นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในการแชร์เนื้อหาความรู้เกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์นะครับครับพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับวันนี้ เนื้อหาของวันนี้นะครับก็จะพูดประมาณสามเรื่องนะครับ เรื่องที่จะคุยกันวันนี้ก็คือได้แก่เรื่องของประเภทของ storage นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว SSD แบบ Hard Disk จานหมุนนะครับ หรือแบบ Hybrid นะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อนะครับ ว่ามันมีวิธีการเชื่อมต่อแบบไหนบ้างนะครับ ก็คือมี สาม แบบที่จะพูดนะครับ ก็คือตัวตัว direct access แล้วก็ network attach นะครับ แล้วก็ storage area network หรือ SAN นะครับ เรียกย่อๆว่า DAS NAS SAN นะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟล์ประเภทของการจัดเก็บนะครับ ก็จะพูดถึง File Storage Block Storage แล้วก็ Object Storage นะครับ แล้วก็ไปเข้าเข้าไปดูในเรื่องของ Hard Disk กับตัว Solid State กันก่อนนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจัดเก็บ Hard Disk เนี่ยในระยะเวลาประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีย้อนหลังเนี่ยเราก็จะใช้ Hard Disk ในการจัดเก็บ ซึ่ง Hard Disk เนี่ยมันก็จะเป็น Hard Disk จานหมุนนะครับ จานจานที่ใช้จัดเก็บเนี่ยก็จะเป็นจานแม่เหล็กนะครับ ในส่วนของ Hard Disk จานหมุนเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยตัวแผ่นที่เป็นแผ่น magnetic magnetic ในการจัดเก็บข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นแผ่นแม่เหล็กนะครับ แล้วก็จานเนี่ยก็จะติดติดตั้ง Hard Disk ก็จะมีตัวมอเตอร์ในการหมุนแผ่น แผ่นแม่แผ่นแม่เหล็กเนี่ยนะครับ ในการ หมุนหมุนไปเรื่อยๆ เพื่อเอาไว้ เปลี่ยนตำแหน่งในการในการอ่านการเขียนนะครับ แล้วก็มันก็จะมีหัวอ่าน ที่จะเป็นคล้ายๆ ตัวปากกาเนี่ยยื่นขึ้นไปนะครับ คล้ายๆแผ่นเสียงเนี่ยครับอ่าน ก็จะ มีกลไกในการขยับหัวอ่านเนี่ยไปตามแผ่น แผ่นจานหมุนนะครับ คล้ายๆการอ่าน ของแผ่นแผ่นเสียงนะครับ แต่ในการหมุนเนี่ยมันก็จะมีใช้การใช้มอเตอร์หมุนในความเร็ว ห้าพันสี่ร้อย รอบ เจ็ดพันสองร้อย รอบอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าหมุนเร็วเท่าไหร่ก็จะอ่านข้อมูลได้เร็วเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็จะมี limitation ของมันอยู่ว่าตอนนี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย รอบ เพราะว่าถ้าอ่าน เร็วมากกว่านั้นเนี่ย ความแม่นยำมันก็จะ น้อยลงนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันนี้ก็จะมีการใช้งานอยู่ เนื่องจากว่าตัว Hard Disk จานหมุนเนี่ยก็จะมีข้อดีของเขานะครับว่าเนื่องจากว่าสามารถเก็บข้อมูลได้ปริมาณเยอะนะครับ แล้วก็ ไม่มีข้อจำกัดในการอ่านการเขียนนะครับ แล้วก็ ในยุคนี้นะครับเขาก็จะมีการทำตัว Hard Disk ในรูปแบบของ Solid State ขึ้นมา ซึ่งจะมาแก้ปัญหาในส่วนของ อ ความช้าในการอ่านการเขียน เนื่องจากว่าถ้าเป็น Hard Disk เนี่ยมันก็จะมีกลไกในการหมุนเนี่ยก็จะใช้เวลาในการทำงานมากกว่า เขาก็เลยคิดตัว ใช้ Flash Memory นะครับ เป็นเป็นเป็น NAND NAND Flash เนี่ยมาทำเป็นตัว จัดเก็บข้อมูลแทนตัว Hard Disk จานหมุน ซึ่งลักษณะของการใช้ตัว Flash Memory มาทำงานเนี่ยมันก็จะลดในส่วนของ กลไกในการขยับ แล้วก็พวกกลไกในการหมุนต่างๆเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้งานมาใช้เป็นการอ่านเขียนผ่านชิป นะครับแทน ซึ่ง มันก็จะทำให้ความเร็วในการอ่านเขียนเนี่ยเร็วขึ้น เนื่องจากว่าไม่ต้องใช้กลไกในการ ขับ จานหมุนและก็มาใช้ไฟฟ้าในการอ่าน ในตำแหน่งของ Memory เข้าไปได้แทนเลยนะครับ ก็จะเป็น Flash Memory ก็จะใช้ความเร็ว ได้สูงกว่า นะครับ ทีนี้ก็มาลองดูว่า ถ้าเปรียบเทียบนะครับในมุมของ Solid มาเปรียบเทียบนะครับสำหรับตัว Solid State กับ Hard Disk จานหมุนนะครับ ในมุมของอความเร็วหรือหรือ performance เนี่ยตัว Solid State ก็จะทำงาน ประสิทธิภาพได้สูงกว่านะครับ ถึง สอง เท่าถึง สามสิบห้า เท่าเลยนะครับ เนื่องจากว่า เขาไม่ต้องใช้ magnetic กลไกในการหมุนและเขาใช้ไฟฟ้าในการอ่านการเขียนแทน นั้น ความเร็วก็จะทำได้สูงกว่านะครับ แล้วก็ แต่ข้อจำกัดก็คือว่าเออมีราคาแพงด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ นะครับ ส่วน Hard Disk เนี่ยก็ยังพอ ซื้อมาใช้จ่ายได้อ่าซื้อมาใช้งานได้นะก็ราคาไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับ ในปริมาณการจัดเก็บที่เท่าๆกันเนี่ย ตัว Solid State ก็จะแพงกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของการใช้งานนะครับ เนื่องจากว่าตัว Solid State เนี่ยมันไม่มีส่วนที่เคลื่อนไหวนะครับ การใช้งานมันก็จะใช้งานได้ทนทานนะครับ แต่ เนื่องจากว่ามันมีข้อจำกัดว่าเออไอตัว Solid State เนี่ยเวลาการอ่านการเขียนเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดว่าอ่านเขียนได้ กี่ครั้งนะครับ ก็จะมีข้อจำกัดอยู่ ซึ่ง ข้อจำกัดเนี้ยทำให้ตัว Solid State เนี่ย ก็ถือว่าเป็นจุดด้อยนะครับ ส่วน Hard Disk เนี่ยมันไม่ได้มีข้อจำกัดว่าจะอ่านเขียนได้กี่รอบ ก็สามารถใช้งานได้ระยะเวลายาวนาน ก็คือหลัก สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ปริมาณการจัดเก็บข้อมูลนะครับ ตัว Solid State ก็ตอนนี้ก็ทำได้ระดับเทราไบต์นะครับ เท่าที่ผมเห็นตอนนี้ก็มี สอง เท สี่ เท นะครับ ส่วน Hard Disk จานหมุนเนี่ยก็ ตอนนี้ก็สามารถทำ ปริมาณการจัดเก็บได้ค่อนข้างสูงนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็น สิบ เทแล้ว นะครับ วิธีการใช้งานนะครับสำหรับ Solid State เนี่ยเราก็จะมาใช้นะครับสำหรับตัว อุปกรณ์ใหม่ ใหม่ๆเนี่ยอย่างพวกโน้ตบุ๊กหรืออะไร Windows ใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะใช้ อ่า recommend ให้ใช้ Hard Disk เป็น Solid State ในการเป็นตัว boot Windows อย่าง Windows สิบ หรือ Windows สิบเอ็ด เนี่ย ก็จะแนะนำเลยว่าเออให้เปลี่ยน เปลี่ยนตัว Drive C อ่ะมาเป็นตัว Solid State คนก็จะได้อ่า พี ซี ที่ อ่าบูตได้เร็วขึ้นภายในแบบ สาม วิอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็บูตขึ้นมาแล้ว แล้วก็อย่างงานพวกที่ต้องใช้ความเร็วในการตัดต่อวิดีโอหรือการเล่นเกม gaming นะฮะเขาก็จะเออ ให้ใช้งานในลักษณะของ Solid State ก็จะดีกว่า เนื่องจากว่ามันเร็วกว่านะครับ ส่วน Hard Disk เนี่ย ก็สำหรับงานที่แบบว่าต้องการการจัดเก็บปริมาณมากๆนะครับ หรือการอ่านการเขียนแบบบ่อยๆ ทีๆเนี่ย ก็ Hard Disk ก็ยังเหมาะสมอยู่นะครับ ในราคาปัจจุบันนะครับ ทีนี้พออ่า เห็นข้อดีข้อเสียของ ทั้ง Solid State Hard Disk กับตัว Hard Disk จานหมุนแล้วเนี่ย ก็จะมีคนที่เขาพัฒนาเอาข้อดีของทั้งสองสองอย่างเนี่ยมารวมกันไว้ นะครับ เป็นตัว เป็น Hybrid นะครับ ซึ่งจะเอาข้อดีของทั้งสองอันก็คือ ปริมาณความจุเยอะๆเนี่ยของตัว Hard Disk จานหมุน ผสมกับความเร็วของตัว Solid State นะครับ มาผสมกัน ก็คือมีทั้งจานหมุนแล้วก็มีทั้งตัว ตัว Solid State ด้วยนะครับ แต่ว่าตัว Solid State อาจจะไม่ได้ เยอะทั้ง ทั้งหมดก็คือมีส่วนที่มาทำเป็น buffer นะครับ ทีนี้เขาทำมาเนี่ยเป็นตัวของ Seagate ตัว Solid State Hybrid นะครับ เปรียบเทียบกันระหว่างตัว Solid State กับตัว Hard Disk จานหมุนนะครับ ตัวฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็น Solid State ตัวฝั่งขวาเป็น Hard Disk จานหมุนนะครับ ที่ เจ็ดพันสองร้อย รอบนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยคือตัว Hybrid จะเห็นว่าตัว Hybrid ที่เขาทำขึ้นมาเนี่ย ตัวแท่งเนี่ยแท่ง แท่งนี้หมายถึงเวลานะครับ ถ้าเวลา ทำงานได้เร็วเนี่ยตัวตัวแท่งมันก็จะเตี้ยนะครับ ส่วนถ้าตัวไหนที่ทำงานช้าแท่งมันก็จะสูง จะเห็นว่า solid state เนี่ยทำงานได้เร็วนะครับ ส่วน Hard Disk จานหมุนก็ยังช้าทำงานได้ช้ากว่านะครับ แต่ถ้าเป็น Hybrid เนี่ยความเร็วเนี่ยค่อนข้างจะ ใกล้เคียงกับตัวตัว solid state นะครับ อาจจะอาจจะช้ากว่าหน่อยหนึ่ง นะครับ ซึ่งทำออกมาได้ก็ค่อนข้างค่อนข้างดีนะครับ ถือว่าเอาข้อดีของทั้ง ทั้งสองอย่างมาผสมกันนะครับทำทำให้ราคาถูกลงด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองไปดูเรื่องราคากันบ้างนะครับว่า ราคาของ Hard Disk เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับ Hard Disk จานหมุนกับ Hard Disk ตัว Solid State เนี่ยราคามันต่างกันแค่ไหนนะครับ ออย่างตัวด้านซ้ายเนี่ยเป็น Hard Disk จานหมุนนะครับ สองเทราไบต์ของตัว Seagate ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเทียบกับตัว Solid State นะครับไซส์เดียวกันก็คือสองเทราไบต์นะครับ ราคาจะกระโดดไปถึง แปดพันแปดร้อย นะครับ เกือบ เก้าพัน เลยนะฮะ ก็ต่างกันเกือบ สี่เท่านะ สี่เท่าเลยนะ แต่ถ้าแบบสี่เทราไบต์เนี่ยถ้าเป็น Solid State เนี่ยกระโดดไปเป็น หมื่นหกพัน เลยนะฮะ แต่ถ้าเป็น Hard Disk ธรรมดาก็แค่สอง สองหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ถ้าเป็นลูกผสมนะครับ เป็นเป็น Hybrid เนี่ย ก็ราคาเนี่ยจะใกล้เคียงกับตัว Hard Disk จานหมุน แต่ว่าจะถูกจะแพงกว่านิดหนึ่งนะฮะในในความเร็วในไซส์เท่ากันเนี่ยอย่างสองเทราไบต์สองเทราไบต์ของดิสจานหมุนคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมแต่สองเทราไบต์ของตัว Hybrid เนี่ยจะประมาณแค่ สองพัน นะฮะบวกบวกขึ้นมาประมาณแบบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นิดนึง สามร้อยอ่าได้ประสิทธิภาพที่เร็วกว่านะครับ ก็ดูราคาน่ารักนะครับ ไม่ไม่ไม่แรงมากเท่าไหร่ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วกันนะทีนี้มาดูในส่วนของตัวการแบ่งประเภทการใช้งานของ Disk ออกมานะครับ ก็ในที่นี้ก็จะแบ่งเป็น สาม แบบด้วยกันนะครับแบบแบบแรกก็คือตัว DAS DAS ก็คือตัว Direct Access Direct Attach Storage นะครับ ลักษณะของการเชื่อมต่อก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเอาตัว disk เนี่ยเชื่อมต่อกับตัว RAID controller นะครับ ใน disk ก็จะมี RAID controller เนี่ยปลั๊กเข้าไปที่ตัวเซิร์ฟเวอร์โดยตรงนะครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์ก็จะ mount ตัวตัว RAID storage เนี่ยขึ้นมาเป็น file system นะครับ ลักษณะการใช้งานแบบนี้ก็เรียกว่า DAS นะครับก็สำหรับ พี ซี ทั่วไปเวลาเราต่อ Hard Disk เนี่ยก็จะเป็น DAS แบบนี้นะครับ interface ที่เชื่อมต่อก็จะเป็นอย่างพวกพวก SCSI นะครับ หรือตัว SATA นะครับ หรือ SAS นะครับ เป็นต้นนะฮะแต่อย่างสมมุติว่าเรามีการใช้งานตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้าเรามีเซิร์ฟเวอร์สองตัวเราก็ต้องมีดิสสองชุดอย่างนี้นะฮะ เวลาการใช้งานก็จะเป็นแบบนั้น แต่ทีนี้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นรูปแบบการเชื่อมต่อผ่าน network นะครับ ก็คือเป็น Network Area Storage เวลาการใช้งานเนี่ยก็จะมีเอา storage เนี่ยเป็นตู้ storage นะครับทำตัว RAID controller ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในตู้ storage เนี่ยก็จะมี file system เป็น Network File System ขึ้นมานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอ็น เอฟ เอส นะครับ หรือ ซี ไอ เอฟ เอส หรือ เอส เอ็ม บี นะครับ ตัวตัว File System เนี่ยตัว NAS เนี่ยก็จะปลั๊กเข้าไปที่ตัว Network นะครับ Network Switch แล้วก็ตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวไหนที่จะมาใช้งานตัวตัว storage นะครับ ก็เชื่อมต่อเข้ามาผ่าน Network Switch นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการเชื่อมต่อแบบ NAS นะครับ ถัดมาก็จะเป็นงานที่ต้องการประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการใช้งานผ่านผ่าน SAN นะครับ การเชื่อมต่อของ SAN เนี่ยมันจะ คล้ายๆของของ NAS นะครับ แต่ว่า อุปกรณ์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อเนี่ยจะมีความพิเศษมากกว่านิดหนึ่งก็คือว่าตัว storage หรือตัว disk เนี่ย ก็จะเชื่อมต่อผ่าน RAID นะครับ RAID controller แล้วก็ในตัว controller เนี่ย เราจะปลั๊กเข้าไปที่ตัว Fiber Channel Switch นะครับ ซึ่งก็จะเป็น ตัว interface แบบ Fiber Channel นะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ตัวไหนที่จะมาเชื่อมต่อนะครับ ก็ ต่อตัว Fiber Fiber Channel มาที่ตัว Fiber Switch ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเมาส์ขึ้นไป เป็น volume นะครับ เป็นลักษณะของ iSCSI นะครับ หรือ Fiber Channel ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าการเชื่อมต่อแบบ SAN นะครับ ทีนี้มาดูลักษณะของ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อ ของ แต่ละแบบนะครับ อย่างตัว DAS เนี่ยลักษณะการใช้งานก็คือมี disk แล้วก็มีเชื่อมต่อไปที่ controller ของตัว RAID นะครับ การการใช้งานมันก็จะเป็นลักษณะ เป็น disk เสียบไปที่ตู้ตู้ RAID controller นะครับ แล้วก็อาจจะมีการเชื่อมต่อผ่านตัว interface ที่มันเป็น SCSI นะสาย SCSI หรือจะเป็น SAS นะครับ หรือ ออย่างถ้าเป็น ถ้าเป็นตัว solid state เนี่ยก็อาจจะมี NVMe นะครับ ก็คือ จิ้มเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์นั่นแหละนะครับ ส่วนถ้าเป็น NAS เนี่ยก็จะมีตู้ storage แบบนี้ใช่ไหมครับ ในตู้ storage แล้วก็จะมี Hard disk เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปในในตู้นะครับ ในนี้ก็จะมีตัว RAID controller แล้วก็มีตัว network ไฟตัวตัว NAS controller นะครับ แล้วก็เอา NAS เนี่ยเข้ามาจิ้มผ่านตัว network นะครับ ก็จะเป็น network ตัว switch network ธรรมดานี่แหละครับ ตัวนี้ก็จะเป็น NAS นะครับ ส่วน SAN เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับคล้ายๆกับ NAS ก็คือมีตู้ storage นะครับ แต่ interface ที่เชื่อมต่อเนี่ยจะเป็นเชื่อมต่อผ่าน Fiber Channel แทนนะครับ ตัวสวิตช์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อก็จะเป็น Fiber Switch นะครับ สายที่มันเป็นไฟเบอร์ ในการเชื่อมต่อเป็นเป็น interface เฉพาะของเขานะครับ อันนี้คือรูปแบบของการเชื่อมต่อ DAS เนี่ย จากที่บอกก็คือว่า ในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันก็คือจิ้มไปที่ตัว storage ได้เลยนะครับ แล้วก็ก็ฝั่ง Client ก็จะมีเหมือนกันนะครับ Client ก็จะมีแบบ อ่าของ Storage ของตัวเองก็คือเป็น DAS เหมือนกันนะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยมันก็จะเป็นผ่าน SCSI นะครับ SATA เอ ที เอ หรือ NVMe สำหรับพวกตัว Solid State นะครับ แล้วก็ File System ที่ที่ใช้งานก็จะเป็นพวก FAT พวก เอ็น ที เอฟ เอส exFAT หรือ เอ พี เอฟ เอส นะครับ Apple File System นะครับ อันนี้ก็คือพวก Direct Attach นะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อแบบ Network Attached Storage นะคือว่า หลักๆก็คือว่าจะเราจะเชื่อมต่อผ่าน Internet Switch นะครับ Ether Switch ก็คือเชื่อมผ่าน ที ซี พี ไอ พี เนี่ยนะครับ แล้วก็ ใน File System เนี่ยมันก็จะมี โปรโตคอลในส่วนของ เอ็น เอฟ เอส หรือ เอส เอ็ม บี หรือ ซี ไอ เอฟ เอส นะครับ หลักๆของ Network ก็คือว่าจะเชื่อมเชื่อมต่อผ่าน Network นะครับ NAS อันนี้ก็คือ NAS ส่วนถ้าเป็น SAN อ่าถ้าเป็น SAN เนี่ยสิ่งที่ พิเศษก็คือว่ามี Fiber Channel Switch นะครับในการเชื่อมต่อไปที่ตู้ Storage นะครับ แล้วก็ Interface มันก็จะเป็น iSCSI หรือจะเป็น Fiber Channel ก็ได้นะครับ แล้วก็พอเมาส์ได้เนี่ยมันก็จะ สามารถเมาส์เป็น File System ขึ้นมา คล้ายๆกับ DAS นะครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องตัวรูปแบบการใช้งาน สำหรับพวก การใช้งาน เวลาเราไปเช่า Cloud Provider เนี่ยเขาก็จะมี Storage ให้เราใช้งาน หลักๆอยู่ สาม แบบนะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือ Object Storage นะครับ แล้วก็ File Storage แล้วก็ Block Storage นะครับ ซึ่ง ทั้ง สาม อันนี้คืออะไรนะครับ Object Storage เนี่ยมันเป็นมาตรฐานการใช้งานแบบใหม่นะครับ โดยหลักการก็คือว่าเราจะใช้การเชื่อมต่อผ่านโปรโตคอล เอช ที ที พี เป็นหลักนะครับ ตัวนี้ Cloud พวก Cloud Native Application เนี่ยก็จะใช้ แอปพลิเคชันสมัยใหม่ว่างั้นเถอะเขาก็จะจัดเก็บเป็นลักษณะของ Object Storage ซึ่งคำว่า Object ก็คือว่าคุณก็จะเก็บเป็น เป็น Object Object อ่ะหนึ่งหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นก็คือเนี้ยหนึ่ง Object นะครับในใน ในชิ้นนั้นก็อาจจะเป็นไฟล์รูปไฟล์ข้อมูลไฟล์ วิดีโอ ไฟล์เสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือว่าถือว่าหนึ่ง หนึ่งไฟล์ก็คือหนึ่ง หนึ่ง Object นะครับ เวลาใช้งานมันก็จะวิ่งผ่าน เอช ที ที พี Protocol เป็นหลัก ส่วนถ้าเป็น File Storage เนี่ยลักษณะการใช้งานก็คือ จะเก็บเป็นไฟล์นะครับ เหมือนกับ NAS นั่นเองนะครับโปรโตคอลที่ใช้ก็จะเป็น เอ็น เอฟ เอส หรือ ซี ไอ เอฟ เอส นะครับ การใช้งานก็คือว่าจะ เมาส์ผ่าน network นะครับเป็น NAS แล้วก็มันสามารถ ใช้งาน read write ไฟล์ได้นะครับ แล้วก็เมาส์เป็น path ขึ้นไป ส่วนอีกแบบหนึ่งคือเป็น Block Storage นะครับ Block Storage เนี่ยก็คือจะเมาส์ผ่านตัว iSCSI นะครับ แล้วก็จะได้เป็น Block Level ก็คือเมาส์เป็น Volume ขึ้นไป อันเนี้ยลักษณะการใช้งานก็จะเป็นเหมือนกับการเมาส์เมาส์ volume ของของพวก วี เอ็ม นะครับ บอกว่าเมาส์เป็น disk เป็นลูกขึ้นไปเลยนะครับ เวลาใช้งานก็คือจะจะใช้เป็นบล็อกแบบนั้นสำหรับพวกเซิร์ฟเวอร์หรือ วี เอ็ม หรือว่าตัว disk ของของ Database Server อะไรเงี้ยนะก็จะเมาส์เป็นบล็อกขึ้นไป อันนี้จะมาขยายความอีกนิดนึงว่า Block Storage ก็คือผ่าน Fiber Channel หรือ iSCSI นะครับ ลักษณะการใช้งานก็จะเหมือนกับ Direct Attached Storage หรือ SAN นี่แหละ ลักษณะการใช้งานมันก็จะมีสำหรับพวก low latency นะครับ พวกพวก structure data พวก database ต่างๆ นะครับ แล้วก็พวก File Storage เนี่ย เวลาใช้งานก็คือผ่าน ที ซี พี ไอ พี ก็คือผ่าน Network นะครับ โปรโตคอลที่ใช้ interface ก็จะเป็นพวก เอ็น เอฟ เอส หรือ SMB นะครับสำหรับพวก file server file sharing ต่างๆ ก็จะผ่าน File Storage นะครับ ก็จะเหมาะนะครับส่วน Object Storage เนี่ยวิ่งผ่าน ที ซี พี ไอ พี นะครับ โปรโตคอลที่ใช้งานก็จะเป็น เอช ที ที พี หรือพวก REST นะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับกับงานที่แบบต้องการการ scaling นะครับ พวกพวก no limit แบบต้องการไซส์ใหญ่ๆ อะไรพวกนี้ก็จะเหมาะกับพวก Object Storage มากกว่านะครับ ทีนี้มาดูข้อดีข้อเสียนะครับสำหรับตัว Object Storage ก่อนแล้วกัน Object Storage เนี่ยเหมาะสำหรับการจัดเก็บข้อมูลปริมาณมากๆ พวก unstructured นะครับ พวกต้องการแบบ consume เยอะๆนะครับ พวก unlimited scalability ก็คือแบบเออปริมาณการใช้งานเยอะไม่จำกัดอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีพวก Metadata ได้นะครับ มันก็จะเหมาะสำหรับการทำ searching นะครับ ข้อเสียคือว่าไม่สามารถล็อกไฟล์ได้นะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพก็คือ slower ก็คือช้ากว่า storage type อื่นๆนะครับ ไม่สามารถ modify บางส่วนของไฟล์ได้นะครับ เวลาแก้ก็คือลบลบอันเก่าเอาอันใหม่ใส่ครับ ไม่สามารถแก้บางส่วนได้นะครับ use case ก็คือพวกทำ data lake พวก cloud native app นะครับ backup recovery ต่างๆนะครับ พวกจัดเก็บวิดีโอนะครับการใช้งาน File Storage นะครับ มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ข้อดีก็คือว่าเออมันเหมาะสำหรับการใช้งานแบบเล็กๆอ่าไม่สเกลไม่ใหญ่นะครับมีการใช้งานง่ายนะครับ user สามารถจัดการไฟล์ได้ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ พวกจัดการสิทธิ์ sharing logging ไฟล์ต่างๆ ในระดับ user level ได้นะครับ ข้อเสียก็คือว่าถ้าจะปริมาณปริมาณไฟล์มันเยอะๆเนี่ยมันก็จะเริ่มมีข้อจำกัดแล้วนะครับ ก็จะทำงานยากกับสำหรับพวก unstructured data นะครับ พวกวิดีโอพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันไม่มีพวก Meta มามาช่วยนะครับ แล้วก็ปริมาณถ้า sizing ใหญ่ๆ ก็จะแพงนะครับ แพงกว่า use case ที่เหมาะสมก็พวก file server นะครับทำ backup ทำ archive ส่วนเรื่อง Block Storage นะครับ ข้อดีก็คือคือมีความเร็วนะครับ มีความเสถียร แล้วก็ความง่ายในการปรับเปลี่ยนนะครับ ข้อเสียคือทำพวก Meta ไม่ได้ Search ไม่ได้นะครับ มีราคาแพงนะครับ เหมาะสำหรับพวกทำ Database นะครับทำ Mail Server ทำ Virtual Machine Volume นะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้ในส่วนของ storage เนื้อหาของวันนี้นะครับครับก่อนจากกันก็มาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาที่เราได้มีการพูดคุยกันวันนี้นะครับ ในส่วนของ storage นะครับวันนี้มีพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ วันนี้มีพูดถึงเรื่องตัว Hard Disk นะครับ Hard Disk ในส่วนของ Hard Disk จานหมุนกับ Hard Disk ตัว Solid State นะครับ แล้วก็มีว่าเออมันมีคนที่ทำแบบลูกครึ่งผสมกันนะครับ ก็คือเป็น Hybrid ออกมาด้วยนะครับ ในราคาที่แพงกว่า Hard Disk จานหมุนหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยก็เกือบใกล้เคียงกับ Solid State นะครับ แล้วก็มีการพูดถึงการเชื่อมต่อของของ storage ไม่ว่าจะเป็นแบบ direct attach แบบแบบ network นะครับ หรือว่าแบบ SAN นะครับ ก็จะมีการใช้งานที่แล้วแต่วัตถุประสงค์นะครับ เหมาะเหมาะสำหรับการใช้งานคนละแบบกันนะครับ ในส่วนของอประเภทของของ storage ไม่ว่าจะเป็น block storage นะครับ File Storage หรือ Object Storage เนี่ยในในรูปแบบของ Cloud Native เนี่ยเขาจะมีเริ่มการใช้งานแบบ Object Storage มากขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าการใช้งานเนี่ยมันมีการการสเกลได้สูงแล้วก็ราคาค่อนข้างถูกนะครับ ในส่วนของ File File Storage ก็จะยังมีการใช้งานอยู่นะครับ ในส่วนของรูปแบบการใช้งานแบบไฟล์ ส่วน Block Storage ก็คือการใช้งานแบบ High Performance ในส่วนของพวก Volume ต่างๆนะครับ ผ่าน iSCSI นะครับสำหรับวันนี้ก็เนื้อหาของ Storage ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel T-LIVE-CODE ไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ